มวยปล้ำอาชีพทุกสมาคมบนโลกใบนี้ จะมีการดำเนินเนื้อเรื่องที่ต่างกันออกไป โดยเฉพาะสมาคมเด่นๆ อย่างสมาคม WWE ที่บ่อยครั้งก็มักจะสร้างเรื่องราวที่ดูป่าเถื่อนชวนน่าติดตาม แต่ความน่าติดตามเหล่านั้นก็ทำให้เราอดสงสัยไม่ได้ว่า ถ้าเรื่องราวพวกนี้มันเกิดจริงๆแล้วก็ พวกนักมวยปล้ำจะโดนจับในข้อหาอะไรกันบ้าง อย่างเช่นเหตุการณ์นี้ ขอมาพบกับเคนที่พยายามจะเอาชีวิตพี่ชายตัวเอง ครั้งแล้วครั้งเล่าทำผิดแล้วก็ผิดอีก ไม่ว่าจะเป็นการลากพี่ชายตัวเองมาจับยัดใส่โลงศพ แล้วก็นำไปเผาทั้งเป็น
เอ้ย นี่แน่ ตุยไปซะพี่ชายเอ้ย แบบนี้นะมันต้องเผา
หรือไม่ว่าจะลากพี่ชายเข้าไปในหลุม และทำการกลบฝังทั้งเป็น
ถ้าเผาแล้วมึงยังจะรอดมาได้ มันก็ต้องฝังทั้งเป็นแล้วล่ะแบบเนี้ย ตุยไปซะเถอะพี่ชาย
ซึ่งทั้งสองเหตุการณ์ดังกล่าว ถึงแม้อันเดอร์เทเกอร์สามารถรอดตายได้อย่างหวุดหวิด
มึงเป็นน้องชายกู กูให้อภัยมึงได้ตลอดไอ้น้องรัก
แต่ถึงอย่างนั้นเคนก็ต้องโดนลงโทษอยู่ดี ด้วยข้อหาพยายามฆ่าโดยไตร่ตรองเอาไว้ก่อน ในประเทศไทยนั้นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 289 วรรค 4 บัญญัติเอาไว้ว่าผู้ใดกระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองเอาไว้ก่อน จะต้องระวังโทษถึงกับประหารชีวิต แต่อย่างไรก็ตาม ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 80 บัญญัติเอาไว้ว่า ผู้ใดลงมือกระทำความผิดแต่กระทำไม่ตลอด หรือกระทำไปตลอดแล้ว แต่การกระทำนั้นไม่บรรลุผล จะต้องระวังโทษ2ใน3ส่วนของโทษกฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นๆ สรุปง่ายๆเลยครับ กรณีของเคนแม้จะโดนข้อหาพยายามฆ่าโดยไตร่ตรองเอาไว้ก่อน ทว่าอันเดอร์เทเกอร์ไม่ได้เสียชีวิต เคนจะโดนโทษติดคุกตั้งแต่ 10 ปี ไปจนถึงติดตลอดชีวิต มาพบกับเคสนี้กันบ้าง เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นราวๆปี 2009 Randy Orton กับ Triple H กำลังมีเรื่องกัน โดยทางด้านออตันเนี่ยก็แสบใช่เรื่อง ชอบขนลูกน้องไปกระทืบ Triple H เท่านั้นยังไม่พอ ดันไปหาเรื่องกับพ่อตากับพี่เขยของ Triple H ด้วย ซึ่ง Triple H นั้นยอมไม่ได้ หาเรื่องกับตัวเองไม่ว่า อย่ามาหาเรื่องกับครอบครัว วันหนึ่ง ออตันไม่มีคิวจะมาปล้ำ ก็เลยสั่งการให้ลูกน้องตัวเองเนี่ย ตั้งใจกระทืบ Triple H ในสังเวียนเหมือนอย่างเคย แต่ปรากฏว่าในวันนั้น Triple H เองก็ไม่ได้อยู่ในสังเวียน แต่ดันไปโผล่ที่บ้านของออตัน Triple H มาพร้อมกับค้อนปอนคู่ใจ ด้านออตันทำอะไรไม่ถูก ทิ้งเมีย ทิ้งคนในบ้าน และก็เผ่นหนีเอาตัวรอดคนเดียว ทริปเปิลเอชนี่ก็ตามไล่ล่าตามกระทืบไม่ลดละ
เก่งนักเหรอว่าพวกมึงอะฮะทำได้แค่ลุมกูเท่านั้นแหละดูสิว่าคนเดียวมึงจะสู้กูได้ไหมถ้ามึงไม่ลุมกู
จนท้ายที่สุดออตันก็โดนเล่นงานจนหมดสภาพบ้านที่ดูดีดูหรูพอทริปเปิลเอชมาเท่านั้นแหละเละเทะไปหมด จากเหตุการณ์นี้ทริปเปิลเอชนั้นมีความผิดเต็มๆเขาจะโดนข้อหาบุกรุกยามวิกาลคนเดียวและความผิดฐานบุกรุกยามวิกาลคนเดียวนั้นตามมาตรา 364 ระบุเอาไว้ว่าการเข้าไปในเคหสถานของผู้อื่นโดยไม่มีเหตุอันสมควรหรือไม่ยอมออกไปเมื่อถูกไล่ในเวลากลางคืน ผู้กระทำต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เท่านั้นไม่พอทริปเปิลเอชนั้นก็โดนอีกข้อหานั่นคือโดนความผิดฐานทำร้ายร่างกายตามมาตรา 295 ระบุเอาไว้ว่าการทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เรียกได้ว่าการบุกบ้านคราวนั้นทริปเปิลเอชโดนทั้งจำทั้งปรับแต่คนที่โดนหนักกว่าคือ Randy Orton เนี่ยนะครับทั้งเจ็บตัวทั้งเจ็บใจบ้านก็พังเละเทะไปหมดมันคุ้มไหมเนี่ย เคสต่อมาย้อนกลับไปในปี 2006 เป็นช่วงที่จอห์นซีน่ากำลังเปิดศึกกับเอส โดยไอ้หนุ่มผมยาวรายนี้ก็ได้ไปก่อกวนไอ้หนุ่มผมเกรียนครั้งแล้วครั้งเล่าซึ่งแต่ละครั้งก็ทำเกินกว่าเหตุด้วยจอห์นซีน่าเหลืออดเต็มที่ก็เลยเอาคืนอย่างสาสมด้วยการโยนเอสตกลงไปในแม่น้ำโชคดีที่เอสไม่ได้รับอันตรายถึงชีวิต แต่แน่นอนว่าแม้จะไม่รับอันตรายจอห์นซีน่าก็ต้องโดนจับอยู่ดีด้วยข้อหาทำร้ายร่างกายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 295 ระบุเอาไว้ว่า ผู้ใดทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุเกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจของผู้อื่นนั้นจะโดนข้อหากระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนี่ถ้าสมมติเอสมันว่ายน้ำไม่เป็นขึ้นมาแล้วทะลึ่งจมน้ำตายแล้วก็จอห์นซีน่าโดนข้อหาหนักกว่านี้แน่ๆ และเคสต่อมา คุณผู้ชมรู้จักเหตุการณ์นี้หรือไม่เหตุการณ์ที่ฝรั่งทำอนาจารณชายหาดแห่งหนึ่ง ในบ้านเราเนี่ยแหละครับ ซึ่งในวงการมวยปล้ำมันก็มีฝรั่งทำเหตุการณ์ทำนองนี้เหมือนกันนั่นคือไอ้หนุ่มผมยาวผู้นี้จากเคสเมื่อกี้นี่แหละ ตอนนั้นเอสเพิ่งได้เป็นแชมป์โลก WWE มาหมาดๆพี่แกก็เลยจัดงานฉลองต่อหน้าแฟนๆ ซึ่งการฉลองของพี่แกก็ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา เพราะพี่แกกับลิต้าหวานใจในตอนนั้น ดันจัดฉลองด้วยการอัสเลบะฮึม นี่ครับ มวยปล้ำที่ปล้ำแบบปล้ำกันน่ะ ต่อหน้าแฟนๆนับหมื่นๆคนในสนาม และก็อีกหลายล้านคนที่ดูตามสื่อต่างๆ โอ้โห แบบนี้ไอ้หนุ่มผมยาวและแฟนสาวลิต้านี่โดนจับเลยนะครับ ด้วยข้อหาทำอนาจารในที่สาธารณะ ซึ่งมันมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราที่ 388 ที่ระบุเอาไว้ว่า ผู้ใดทำการอันควรที่ขายหน้าต่อหน้าทานกำนัน โดยเปลือยหรือเปิดเผยร่างกาย หรือกระทำการลามกอย่างอื่น ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาท โอ้โห อันนี้ถือว่าเบานะครับ แต่ใครมันจะกล้าล่ะ มันจะกล้าอัศดาดาหึมในที่สาธารณะแบบนี้กัน แต่มันก็มีอะเนาะ และทิ้งท้ายกับเคสนี้ ย้อนกลับไปในศึกซัมเมอร์สแลมประจำปี 2022 คู่เอกในตอนนั้นเป็นการปล้ำชิงแชมป์โลกกติกา Last Man Standing ระหว่างโรมันเรสเจ้าของแชมป์กับบร็อกเลสเนอร์ผู้ท้าชิง ซึ่งในระหว่างการต่อสู้นั้นจู่ๆพี่บร็อกก็ไม่รู้คึกอะไร ดันไปขับรถแทรกเตอร์ขึ้นมาพังเวทีเฉย และคนที่ซวยที่สุดก็คือเจ้าของแชมป์นี่แหละครับ ที่ดันทะลึ่งอยู่กลางเวที พอเวทีถูกยกขึ้นโรมันเรสก็เลยกลิ้งล้มไปหลายตลบ เฮ้ย สนุกจริงๆเว้ยรู้งี้กูทำตั้งนานแล้ว มันก็สนุกจริงๆเลยครับ แต่หลังจากนี้มันจะไม่สนุกเลย เพราะพี่แกจะโดนจับในข้อหาทำลายทรัพย์ ตามมาตราที่ 358 ได้ระบุเอาไว้ว่า ผู้ใดทำเสียหาย ทำลาย ทำให้เสื่อมค่า หรือทำให้ไร้ประโยชน์ ซึ่งทรัพย์ของผู้อื่น หรือผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย จะต้องระวังโทษ จำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เอ้า นี่กูผิดมากเลยใช่ไหมเนี่ย แค่นี้ก็โดนข้อหาทำลายทรัพย์แล้ว ยังครับยังไม่หมดแค่นี้ พี่บล็อกจะต้องโดนอีกหนึ่งข้อหา มาตราอะไรรู้ไหม มาตรา 295 เหมือนอย่างเคสก่อนหน้านั้น ผู้ใดทำร้ายร่างกายผู้อื่นจำเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ จะต้องระวังโทษ จำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โอ้โหทำไมกูโดนเยอะอย่างนี้วะเนี่ย และนี่เสียงกูไปโดนอะไรมาเนี่ย และทั้งหมดนี้ก็คือความผิดที่นักมวยปล้ำได้กระทำลงไป ซึ่งแน่นอนยังมีอีกหลายเหตุการณ์ที่เรายังไม่ได้หยิบยกมาเล่า เอาไว้คราวหน้า หรือถ้ามีโอกาสเราจะเอามาทำภาคต่อกันนะครับ
โชคดีที่ไม่มีของกู ถ้าสถานีมวยปล้ำมันเอากูไปพูดถึงอีกแล้วก็ กูคงต้องติดคุกไปตลอดชีวิตแน่เลย ถ้าอย่างนั้นกูขอปิดคลิปแทนมันเลยก็แล้วกันนะสำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ